สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นมากินข้าวกับนี่เลยค่ะ ผัดมะเขือใส่ปลาแห้งนะคะ คือได้มาจากสูตรช่องหนูหิวนะคะ คือเขาทำกับข้าวน่ากินมาก คือกับข้าวน่ากินไม่พอแบบว่าเป็นแนวแบบว่าอาหารพื้นบ้านอะมิ้นชอบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำเห็ดฟางค่ะ ใส่กุ้ง ไม่รู้จะกินซุปอะไรก็เลยอ่ะมีเห็ดฟางอยู่พอดี มีกุ้งอยู่พอดีก็เลยจัดเลยค่ะทำง่าย ๆ ค่ะ ก็วิธีทำเดี๋ยวมิ้นลงแยกคลิปไว้ให้นะคะ วันนี้มิ้นก็จะกินกับช้อนค่ะทุกคน กินกับช้อนหรือมือก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้อร่อยมาก คือแบบเป็นคนที่แบบปรุงอาหารได้อร่อยมาก <laughs> เมนูนี้นะคะ มิ้นจะแทนเป็นแบบน้ำพริกไปเลยนะคะ เพราะมิ้นใส่พริกเยอะมาก นี่เลยค่ะ จะบอกปลาแห้งแบบอร่อยมากอะนี่เลย ใส่ไปเลยค่ะ เผ็ดๆจุกๆเลย แล้วข้าวแฉะด้วยนะ พอดีเลยกับเมนูแบบเนี้ยข้าวแฉะๆจะอร่อยมาก รสชาติแบบนัวๆเค็มๆเค็มๆจากปลาค่ะทุกคน อร่อยมาก เป็นเมนูที่แบบใช้คำว่าโคตรอร่อยเลยค่ะ อร่อยมากกินกับต้นหอมค่ะ โอ้เผ็ด เพราะเราไม่มีน้ำพริกไงเราก็จะกินแบบ ได้ทั้งแบบว่าได้ทั้งกับแล้วก็น้ำพริก เอาไว้แช่ช่องฟรีซแบบเอาไว้ใช้แบบ เวลาแบบทำต้มซุปอะไรเงี้ย มะเขือเปราะผัดปลาแห้งค่ะ ทุกคนต้องไปทำนะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยมาก มีถั่วฝักยาว กุ้งกรอบมาก สงสัยได้เบิ้ลข้าวแน่เลย อย่าเบื่อกันนะเวลามิ้นกินเมนูซ้ำๆอ่ะ มันอร่อยจริงๆ ชื่นใจ ถั่วกรอบๆเลยค่ะ โอ๊ยเผ็ด <laughs> ใส่พริกขี้หนู แล้วปลาแห้งที่ทอดไปมันหอมมาก มะเขือกับปลาเค็มนี่มันเป็นพี่น้องกันจริงๆนะ เวลาแกงคู่กับอะไรก็ช่างคือแบบมันเหมาะมาก มันเหมาะเจาะมากค่ะทุกคน ผัดมะเขือใส่ปลาแห้งค่ะ อร่อยสุดๆ โชว์ ขออภัยป้านิยมด้วยนะคะ อยากโชว์ค่ะ ต้องพูดดักป้าไปก่อน เดี๋ยวป้ามาบอก ป้ามาว่าเมย์ว่า โชว์เข้าไป โชว์เข้าไป บางเมนูเวลามิ้นทำคลิปที่มิ้นบอกว่าไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่อร่อยไม่ได้หมายถึงว่ากินไม่ได้นะคะ มันไม่อร่อยนี่คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหรสชาติเยอะ รสชาติคือแย่มาก มันไม่ใช่อย่างนั้น บางคนบอกว่าทำคลิปปากก็บอกไม่อร่อยไม่อร่อยแล้วทำไมไม่เททิ้งล่ะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้ คือมันไม่อร่อยเฉยๆ คือรสชาติมันแบบว่ามันยังไม่ใช่เรา เหมือนเรากินส้มตำอะ ส้มตำยังไม่ใช่รสเรา แต่เราก็ยังกินต่อได้ อารมณ์ประมาณนั้นอะ พออวยก็โดนด่า เพราะว่า <laughs> โดนหมด ล่าสุดโดนไอ้อะไรนะ มาม่า มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก เอา ก็มิ้นกินไม่อร่อย มิ้นก็บอกไม่อร่อย แต่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่ได้บอกรสชาติแย่นะ รสชาติไม่อร่อย ไม่ใช่รสเรา มีคนมาพิมพ์ว่า ไปว่าของเขาว่าไม่อร่อย เอ้า ต่อไปนี้นะ เวลามิ้นกินอะไรมิ้นจะบอกอร่อยทุกอย่าง <laughs> จริงๆ แก้เผ็ด เป็นเมนูที่แบบ อร่อยจริงๆ <laughs> ขอบคุณแบบช่องที่เขาทำให้ดูนะคะ แบบได้มาทำตาม บางคนบอกว่า เนี่ยไม่กินอ่ะ มิ้นชอบกินใบก่อนใช่ไหม เหมือนชอบเหลืองค่ะ ตรงใบ ต้องกินก่อน อันเนี้ยมันเก็บไว้ได้ ใบมันชอบเหลือง เนี่ย มันยาวๆ เงี้ย แบบเนี้ยมันยังเก็บได้นานอยู่ เป็นเมนูที่ยังไงก็ต้องกินต่อพรุ่งนี้แน่นอน อร่อย แล้วก็เป็นอีกอย่าง เวลาเราไปกินข้างนอก รสชาติอะอาจจะไม่ถูกใจเรา 100% เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามิ้นท์เป็นคนที่ทำอาหารกินเองไง แล้วเรากินในรสของเราอะไรอย่างเงี้ย มิ้นถึงบอกไงว่ามิ้นท์เป็นแม่ค้าไม่ได้ เป็นแม่ค้าแบบขายแบบกับข้าวอะไม่ได้ เพราะว่ามิ้นท์ไม่ได้กินรสกลางๆ มิ้นกินแบบรสของมิ้นเลยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคนที่ทำกับข้าวขายเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย จะต้องแบบว่าปรุงได้แบบว่ารสกลางๆ ไม่ใช่แบบว่าเป็นคนที่กินเค็มอะไรเงี้ย ทำให้ลูกค้าแล้วลูกค้าที่ไม่กินเค็มก็คือจบเลยนะ อย่างมิ้นท์อะ มิ้นเป็นคนที่แบบกินไม่ติดหวาน แต่กินนะ เวลาปรุงอะไรเงี้ยก็คือใส่นั้น แต่ว่าใส่น้อย ค่อนข้างแบบว่าใส่แค่บางอย่าง อย่างพวกแกงกะทิอะไรเงี้ย ก็จะใส่แบบของหวานอะไรเงี้ย แต่ทำน้ำพริกอะคือน้อยมากที่มิ้นจะใส่ มิ้นจะใส่แค่ในน้ำพริกกะปิอะที่ส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเป็นน้ำพริกแบบว่าสูตรบ้านมิ้นเลยอะที่ไม่ใช่พวกน้ำพริกกะปิอะคือแบบแทบจะไม่ใส่เลยอะ พวกแกงฮังเลอะไรเงี้ยไม่ใส่เลย ถ้าเป็นสูตรบ้านมิ้นนะ ชูรสอย่างเดียวค่ะ <laughs> มิ้นพูดคำว่าอร่อยกี่คำแล้วเนี่ย เวลาเป็นคนที่ชอบพูดอะไรซ้ำซากอะจริง บางคนก็ถามว่า มีอะไรที่ไม่อร่อยบ้าง มันก็มี พอลงคลิปไอ้ที่เขาเรียกอะไรนะ พอลงคลิปไอ้ที่ลงทุนนะไม่มีคนดูเลยเออไม่ใช่ไม่มีคนดูคนที่มาเม้นต์อะก็ไม่ได้ดูดูไอ้คลิปที่เราไม่ลงทุนล่าสุดที่มินกินอะไรนะ มินกินมาม่านั่นแหละไอ้ที่กล่องละ45เขาบอกว่าโอ้โหทำคลิปกินโชว์แทนที่แบบว่าจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ลงทุนเลยแบบว่า จะมากินโชว์อะไรอย่างเงี้ยมินก็บอกในใจมินบอกโอ๊ยมินก็บอกว่าคลิปที่ลงทุนก็ไม่ดูนะมาดูไอ้คลิปที่แบบ แล้วเออแต่ว่าคือในมุมของมินนะคือมันไม่ลงทุนตรงไหน เราไม่ได้ไปขโมยมาจากเซเว่นนะเราก็ไปซื้อมาจากเซเว่นอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปไอ้นี้สิไม่ใช่คลิปกิน ไม่ใช่คลิปกินมาม่าไอ้คลิปกินปลากระป๋องเขาบอกว่ามินไม่ลงทุน <laughs> กระป๋องปลากระป๋องสมัยเนี้ยไม่ได้แบบกระป๋องแล้วแบบ10 บาทอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะคะสามแม่ครัวนี่แพงอยู่นะ18 บาท ถ้าเกิดเป็นกรุงเทพโลตัสอะไรเงี้ยประมาณ 18 บาท แต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดอะ25มั้งที่มิ้นคุยกับเพื่อนมิ้นมานะเพื่อนมิ้นบอกว่าไม่ลงทุนตรงไหนปลากระป๋องเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะเออ ไม่ ดีไม่ไปขโมยโลตัสมา <laughs> คือทุกอย่างมีการลงทุนหมดเลยไม่ว่าเราจะกินผักแค่กำเดียวอะเราก็ซื้อมาทำอย่าไปมองที่ราคาสิคะเวลาแบบที่มิ้นโชว์กินอะไรเงี้ย ให้มองที่การกินการเคี้ยวกันแบบแค่นั้นก็พอละ ถ้าดูราคานี้ก็เออแบบ <laughs> หลังจบคลิปต้องมาทำ list รายการให้ว่าแบบ กินอะไรไปบ้างตึ๊ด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 ทำบัญชีออกมาเลยทีนี้อะทำคลิปช่อง อันนี้บัญชีไปเลยทีเนี้ย ยังมีคนวิ่งอยู่นะ ตกใจหมดเขาวิ่งออกกำลังกายส่วนมินก็นั่งกินเออดีจริงๆ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ